โอ้โห ดูฮะ ฝักของ ประดู่ป่า นี่ลูกประดู่ป่า เพียบเลย นี่ฮะ ปลูกจนสามารถที่จะ ติดฝักแบบนี้แล้วนะ ต้นประดู่ป่าในสวนโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพา เลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อีกแล้ว เป็นไม้ป่านะ เนี่ยปลูกจนสามารถที่จะติดฝัก ติดผลเพียบเลย สามารถที่จะเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะ บางทีหลายๆคนอยากจะ หาเมล็ดพันธุ์ก็หาไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมี ต้นใหญ่นะที่มี ติดฝัก หรือบางทีต้นสูงใหญ่เกินไป ฝักมันก็จะปลิวไปไกล ไม่สามารถที่จะเก็บได้เยอะๆนะ แต่ว่า ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีต่ำๆสามารถที่จะเก็บได้เลย ไปดูกัน เนี่ยสวนป่าของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่ปลูกไม้ป่านะ เนื่องจากที่ของเราเนี่ย มีเยอะร่วม 400 กว่าไร่ โซนไหนที่เรายังไม่ได้ใช้งาน เราก็ ต้องทำให้มัน โล่งไปก่อน เพราะถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้แล้วมันก็จะ รกเป็นป่านะ เนี่ยพอปลูกต้นไม้ปุ๊บพื้นที่ข้างล่างเป็นไงฮะ เราไม่ต้องเสียเวลาตัดหญ้าเลยเห็นไหมโล่งเตียนหมดเลย โซนนี้เป็นโซนไม้ประดู่นะไม้ประดู่ป่า ก็ ไม่มีเห็ดขึ้นนะ เพราะเชื้อเห็ดจะขึ้นกับไม้ตระกูลยางนาซะส่วนใหญ่ นะ ทีนี้หลายคนจะดูไม่ออกว่า ประดู่ป่าหรือประดู่บ้านนะประดู่บ้านหรือเราเรียกว่าประดู่กิ่งอ่อนนะ สังเกต เปลือกไม้ประดู่เนี่ยจะออกเทาๆเข้มๆนะ แล้วก็ ถ้าเป็นประดู่กิ่งอ่อนเนี่ยจะมีรอยหักเยอะแยะเลย ใบของเขาก็จะใหญ่กว่าด้วยนะ แต่นี้ประดู่ป่าส่วนใหญ่เห็นไหมฮะต้นจะเปลาตรงขึ้นไปเลยนะ รอยกิ่งหักแทบจะไม่ค่อยเห็น เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกันชัดเจนก็จะ เห็นเลยนะว่า ประดู่ป่ากับประดู่บ้านเป็นยังไง <coughs> นี่ฮะ มาดูว่า ตัวนี้ปลูกซะจน เนี่ยติดฝักติด ผลเนี่ยนะสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะพวกนี้ นี่ฮะ แก่แล้วเนี่ย นะเดี๋ยวก็ร่วง ถ้าจะเก็บก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ นี่แหละสวนป่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ปลูกไม้ที่หลากหลายนะเดี๋ยวมีอีกไม้อีกหลายอย่างนะเดี๋ยวน้าเล็กก็ จะพาไปชมเรื่อยๆนะว่ามีไม้อะไรบ้าง นะ อายุของไม้พวกนี้ก็ประมาณ 15-20 ปีอะนะ เนี่ยประดู่15 ปีก็ประมาณนี้แหละ ดูแล้วมันร่มรื่นฮะนะเนี่ย บรรยากาศดีเดินเข้าไปเนี่ย พื้นที่ข้างล่างโล่งเลย พอเวลาที่ ใบประดู่มันคลุมมันก็ไม่มีแสงลอดลงมาก็หญ้าก็ขึ้นไม่ได้เห็นไหมฮะ สุดยอดจริงๆ